สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมีนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอาจจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเหมือนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้กำลังคิดชั่งใจพยายามจะหาคำตอบหาทางออกบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกับตัวเรามากกว่าหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice นะคะ บางท่านอาจจะกำลังใช้เหตุใช้ผลหรือว่าใช้ความคิดค่อนข้างหนักเหมือนกัน ในการตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานหลักเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ชาวราศีมีนลัคนามีนความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาแสดงว่าหลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือน บางสิ่งบางอย่างที่มันยากลำบากเราอยากจะให้มันมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป อยากจะให้มันกลับหัวกลับหางสักทีเนาะ ถ้าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ต่ำสุดเราก็อาจจะอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันสูงกว่านี้ได้แล้วนะคะ หรือไม่บางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ที่มันค่อนข้างผันผวนเกิดขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Lovers ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน หวานมองว่าชาวราศีมีหลายๆท่านในช่วงนี้ความรู้สึกของคุณน่าจะยังขึ้นขึ้นลงลง เหมือนยังรู้สึกมี passion นะคะ แต่ว่าเราอาจจะ พยายามหาคำตอบกับตัวเองหรือเปล่าเอ่ยว่าความรู้สึกของเราในตอนนี้มันคืออะไร มันคือความรักไหม เราจริงจังไหม หรือเขาจริงจังกับเราหรือเปล่า อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกนะคะ รู้สึกมี passion รู้สึกเสน่หา แต่ทำไมมันดู ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น The Wheel เอ่ย หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยนิ่งเลยนะคะ วันนี้อย่างหนึ่งพรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่งหรือว่าตอนเช้าอย่างหนึ่งตอนเย็นมันกลายเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราก็ได้นะ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงเนาะ มีไพ่ The Star เข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณหลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อม หรือบางท่านถ้าเคยทะเลาะหรือมีปัญหากัน หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังพยายามซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกตัวเองก็ได้เนาะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ซ่อมแซมความรู้สึกของตัวเองไปในตัวด้วยนะคะ มีไพ่ The Sun เข้ามาด้วยในตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณ อืม หลายท่านในช่วงนี้อาจจะอยากอยู่คนเดียวนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหรือเปล่านะคะ ใจของเราอาจจะยังคิดถึงเขา ยังเป็นห่วงเขา ยังรู้สึกมี passion กับเขา แต่ไม่อยากจะเดินเข้าไปใกล้ หนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเขาอยากให้เราใกล้เขาหรือเปล่า เราก็เลยไม่กล้าเข้าไป หรือสองก็คือว่าเราเองก็อยากจะเว้นช่องว่างซะเองอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หนึ่งเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกันเนาะ แล้วก็เจ็ดถ้วย ใครสักคนหนึ่งอาจจะพยายามหยิบยื่นหรือว่านำเสนอโอกาส หรือว่าอยากได้โอกาสจากคุณนะคะ แต่เป็นไพ่เจ็ดถ้วยมันยังดูล่องลอยอยู่เลย ยังเหมือนไขว่คว้าอะไรไม่ได้จริงจังขนาดนั้น เหมือนยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากพอบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนเขาพยายามเข้าหาคุณเนาะ เขาพยายามนำเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ แต่ถ้าคุณพยายามที่จะคว้ามันนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่เห็นคว้าอะไรได้เลยสักอย่าง ทำไมมันล่องลอยไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ เพราะว่าบางทีเขาสิ่งที่เขานำเสนอให้กับคุณมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ดี แต่ว่ายังเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่ก็ได้ หรือสองก็คือว่าคุณมองเขาเป็นตัวเลือกทางเลือก แต่เขาอยากจริงจังกับคุณ และเขารู้สึกว่าไม่เห็นจะได้อะไรเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่คิงถือเหรียญ น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเหนือเกินกว่าที่เราจะควบคุมได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Wheel หน่อย The Wheel คืออะไรเอ่ย เดทนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาล ตำรวจทหาร หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้ หรือไม่ The Date เนี่ยอาจจะหมายถึงคนรักเก่าเนาะ มาพร้อมกับไพ่แปดไม้เท้าด้วย หวานมองว่าชาวราศีมีนหลายๆท่านน่าจะมีช่วงเวลาที่เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเขาให้เราไม่ได้หรือเปล่า เหมือนเขาให้ความหวังเราเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เห็นจะจับต้องอะไรได้เลยสักอย่าง บางท่านอาจจะเลือกที่จะหายสาบสูญตัวเองไปจากเขาคนนั้นนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ อะไรที่มันพยายามแล้วก็ไม่ได้อยู่ดี ก็อาจจะพยายามปล่อยวางแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนเนาะ อืม อ่ะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งเหรียญหน่อย หนึ่งเหรียญคืออะไรเอ่ย หวานมองว่าเขาก็ดูมีน้ำใจกับคุณนะ แต่แค่บางที สิ่งที่คุณคาดหวังกับสิ่งที่เขาสามารถให้คุณได้มันอาจจะไม่พอดีกันเท่าไหร่นะคะ สามไม้เท้าจะหมายถึงคนเก่าคนไกล ใครสักคนหนึ่งที่รอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกันเนาะ ถ้ามีปัญหากันอยู่ น่าจะเป็นคนคุ้นเคยนะคะ คนที่เคยมีประเด็นซึ่งกันและกัน เคยมี something ซึ่งกันและกัน เขาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่รอบๆตัวของคุณยังรอคอยคุณอยู่ เพียงแต่ว่า เอ่อ อย่างที่บอกนั่นแหละว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเขาอาจจะยังไม่สามารถตอบสนองคุณได้ทั้งหมดขนาดนั้นนะคะ อ่า ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเขาในตอนนี้เหมือนคนที่มีความรู้สึกเอ่อล้นแล้วก็มากมายนะคะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออยากจะปลุกความสัมพันธ์ให้มันมีความโรแมนติกมากขึ้นก็ได้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ สองเหรียญนะคะ เหมือนมีสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วเขาพยายามที่จะประคับประคอง อาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นการพยายามประคับประคองตัวเองก็ได้ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบถ้วย ไม่แน่ใจว่าคุณไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้เนาะ เอ่อ หรือไม่ถ้าคุณกับเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน หวานมองว่าเขาน่าจะยังอยู่ในจุดที่ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครอบครัวระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ ถึงแม้จะมีสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าเขายังแก้ปัญหาต่างๆได้ไม่หมด แต่ว่าก็น่าจะยังอยากประคับประคองอยู่ หรือถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว บางทีเขาเองก็พยายามจะ balance สองสถานการณ์นี้ให้มันอยู่ด้วยกันได้ เออ แต่ว่าฝั่งนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องถนอมเอาไว้ ปล่อยวางไม่ได้อยู่ดีนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีใครเลย บางทีเขาในตอนนี้อาจจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม ความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกว่ามันครบถ้วนสมบูรณ์อะ พยายามประคับประคองเพื่อให้มันสามารถเป็นไปได้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสองเหรียญเอ่ย อาจจะมีใครสักคนที่ทำให้เขาหัวใจพองโตขึ้นมานะคะ เหมือนคนในครอบครัว เหมือนทำให้รู้สึกอบอุ่นใจอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป อืม สามดาบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาเองก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจเหมือนกัน บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซัง แล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา สองสาม คน เป็นปม เป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจเนาะ อัศวินถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกัน เขาในตอนนี้น่าจะเหมือนคนที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ มีจุดโฟกัสที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในตอนนี้ นั่นแหละ หวานมองว่าถ้าเขามีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวจริง คนที่เป็นตัวจริงเขายังรู้สึกอยากจะประคับประคอง เป็นจุดโฟกัสของเขาในตอนนี้ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา สองสาม คนอยู่ในนั้น ถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขา เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยออกหน้าออกตา หวานมองว่า ความรู้สึกของเขาน่าจะยังอยากให้ทุกอย่างมันคงเดิม ยังอยากจะประคับประคองถึงแม้ว่าจะยังแก้ปัญหาอะไรได้ไม่หมดก็เถอะนะคะ แต่ว่าอยากจะให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของแล้วคุณเป็นคนที่แอดเข้าไป แล้วคุณคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเพื่อคุณขนาดนั้น หวดมองว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ ชาวราศีมีนเนาะอืมแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้อะไรเลย บางทีเขาในตอนนี้อาจจะ มีเป้าหมายอยากจะแต่งงานหรือสร้างครอบครัวอย่างจริงๆจังๆก็ได้นะคะ ใครสักคนหนึ่งทำให้รู้สึกมีพลัง มีความรู้สึกเหมือน เออฉันอยากจังเลย ฉันอยากจังเลยในช่วงนี้ก่อนหน้านี้จะอยากหรือเปล่าไม่รู้แต่ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามีความอยากเกิดขึ้น แต่ความอยากไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน เพราะว่าเป็นไพ่สองเหรียญมันยังกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ ไพ่ใต้สำรับขึ้น judgment เหมือนอยากจะปลดปล่อยสิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะนะคะขอนึกไม้สองเหรียญหน่อยสองเหรียญคืออะไรเอ่ย หรือถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่ หวั่นว่าเขาก็บ่ยั่นเหมือนกันนะ เหมือนพร้อมจะสู้ถึงแม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะ ไม่ได้โสดก็แล้วแต่นะคะ Strength มันตัดใจไม่ได้นะคะ อืม เหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนมี passion อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เหนื่อยมากเหมือนกันนะคะ แต่มันมีความผูกพัน มันมีแรงดูดซึ่งกันและกันอยู่ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หรือคนที่มีความแตกต่างกับตัวของเราค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ Judgment นะคะ สี่ถ้วย Queen ถือถ้วย แล้วก็เด็กถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ อืม ถ้าระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่มีสถานะ หรือว่ายังเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ แล้วคุณอยากจะเปิดเผยออกหน้าออกตาหรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังเหมือนปลดปล่อยตัวเองออกมาจากกรงขังสักทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพยายามที่จะให้เขาตอบสนองในสิ่งที่คุณต้องการ กับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ เขาน่าจะยังให้คุณไม่ได้นะคะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยเหมือนเครียดมากเลยแบบจะรับก็รับไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อยากปฏิเสธ บางทีสิ่งที่คุณสัมผัสได้จากเขาคือบรรยากาศที่มันค้างคาไม่รู้เขาจะเอายังไงต่อไป คือถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกกับคุณไหม จากหน้าไพ่ที่เห็นก็มีนะคะ เป็นไพ่ควีนถือถ้วยก็มีความรู้สึกกับคุณอยู่เหมือนกัน แต่มันก็มาพร้อมกับความรู้สึกวิตกกังวลและไม่สบายใจด้วยนะคะ ความรักมีไหมก็มี แต่การที่จะพัฒนาต่อไปหรือความมั่นใจในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น เป็นไพ่เด็กถือดาบด้วยนะคะ เหมือนคนที่ก็ได้แต่เฝ้าคอยสังเกตการสถานการณ์ไปเรื่อยๆ คือสิ่งที่คุณคาดหวังจากเขามองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าเขาน่าจะมองว่าเขายังไม่สามารถที่จะตอบสนองให้กับคุณได้ขนาดนั้นเนาะชาวราศีมีนลัคนามีน แต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเขาน่าจะรู้สึกว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ แต่จะดีถูกใจคุณหรือเปล่าอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือสองก็คือว่า ถ้าเขา คือถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังอะแล้วคือไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เอางี้ดีกว่าเนาะแล้วคุณปรารถนาให้เขาทำอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่งอะ เขาน่าจะอยู่ในจุดที่เขายังไม่สามารถทำให้คุณได้ เออก็คือเหมือนทุกอย่างจะดูดีเลย์ไปหมดเลยดู ค้างคาอยู่แบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ อืมเหมือนไม่ได้ตอบรับแต่ก็ไม่ถึงกับปฏิเสธแล้วคุณก็จะแบบแล้วยังไงต่อคุณก็จะงงเพราะว่าไพ่คุณขึ้น The Wheel of Fortune คุณคงจะแบบเฮ้ยหมุนสักทีได้ไหมเวลาทำไมไม่เปลี่ยนไปสักทีสถานการณ์ทำไมไม่เปลี่ยนสักทีอะไรอย่างเงี้ยหลายท่านรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาก็ให้เราไม่ได้เนาะ แต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่นะคะความรู้สึกลึกซึ้งมีไหมมีแต่ว่ามันก็มาเพราะกับความไม่สบายใจด้วยเช่นกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีปัญหาในรูปแบบไหนนะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ อยากจะเป็นฮีโร่ของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะสื่อสารกับเขาหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณก็ได้เนาะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนปกป้องกันและกันได้ค่อนข้างยากนะคะ อยากจะทำให้ดีกว่านี้แต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้เขามีคุณนะคะเขายังอยากจะมีคุณเพราะว่าคุณคือคนที่ทำให้หัวใจของเขาพองโตขึ้นมานะใจมันฟูนะคะ เขาบอกว่า ไม่ว่าเขาจะเคยพูดอะไรกับคุณไปก็แล้วแต่เขาหมายความแบบนั้นจริงๆก็ลองนึกดูแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เขาเคยสื่อสารกับคุณมันเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาหมายความแบบนั้นนะเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปด้วยนะคะแต่เขาก็อาจจะกลัวการถูกซุบซิบนินทาจากคนอื่นๆรอบๆตัวด้วยเช่นกันเขาบอกว่าเขากำลังจะมานะคะอยากให้คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะมาหาคุณแน่นอนเขาไม่ไปไหนถ้าช่วงนี้เขาดีเลย์ล่าช้าหรือเพิกเฉยหรือเว้นช่องว่างหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาน่าจะถอยไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเพราะเขาอาจจะกลัวการถูกซุบซิบนินทาหรือคนอื่นๆจับจ้องในลักษณะที่เขาไม่ชอบอะนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมาแน่ๆเนาะ เอ่อเขาบอกว่าความสุขคือสิ่งสำคัญสำหรับเขานะคะนี่ไงเขาอยากจะเป็นคนที่สามารถดูแลคุณได้ด้วยนะคะชาวราศีมีน อืมเขาจินตนาการถึงตอนที่คุณเปลือยหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะความสัมพันธ์ทางกายน่าจะมีผลเหมือนกันเขาบอกว่าเขาค่อนข้างจะเสพติดคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณกับเขาเจอหน้ากันแล้วมันต้องมี something กันอยู่ตลอดเลยแล้วช่วงนี้เขาเว้นว่างไปเขาน่าจะโหยหาเรื่องนั้นเหมือนกันนะคะชาวราศีมีนและลัคนามีน อืมเขาอยากให้คุณรักเขานะคะสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณแต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาว่า เขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะต้องช้าลงหน่อยนะคะอืมหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาบางอย่างอยู่แล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้แล้วเขาเลือกที่จะ เว้นช่องว่างสถานการณ์ไป ไพ่พลังงานของเขาเป็นไพ่สองเหรียญอะเหมือนกำลังพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่นะคะแต่ว่ามันดีถูกใจคุณหรือเปล่าจะเป็นอีกเรื่องนึงเนาะทีนี้ดูแนวโน้มค่ะว่าความรักจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย Justice นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการพยายามหาคำตอบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น่าจะทำอะไรอย่างที่ใจอยากจะทำไม่ได้อยู่ดี เพราะเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ก็ต้องปล่อยวางไปอยู่ดีนะคะ สถานการณ์หลายๆอย่างยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเลย บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย ก็อาจจะยังเป็นในรูปแบบนั้นอยู่เนาะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ High Priestess นะคะ เหมือนเซนส์ของเราก็คงจะบอกกับเรานะคะ ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังเอาไว้อาจจะยังไม่ได้ตามที่ปรารถนานะคะ หรือถ้ายังมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ ก็อาจจะ ยังเป็นความลับแบบนั้นต่อไป อืม ห้าเหรียญนะ ระมัดระวังความน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกันนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์อาจจะเป็นการวิ่งไล่จับกันเป็นวงกลม แล้วก็หากันไม่เจอในช่วงนี้ เด็กถือถ้วย The World แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินก่อนประสบการณ์สามถ้วย เหมือนส่วนลึกในใจอยากที่จะกลับมาคืนดีกันเนาะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยเข้าใจกัน เป็นสงครามเงียบระหว่างกันและกัน หรืออาจจะเป็นสงครามประสาทซึ่งกันและกันก็ได้ ความสัมพันธ์ยังเห็นถึงการไปๆกลับๆกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะจบหรือสิ้นสุด ถึงแม้จะมีไพ่ The World ที่เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายมาก็เถอะแต่มันมองว่ามันน่าจะมีความรู้สึกอิ่มตัวเข้ามาแทนที่มากกว่าเนาะ จากที่เคยมีความคาดหวัง มีความปรารถนา มันอาจจะค่อยๆอิ่มตัวไปเรื่อยๆ รู้สึกหมดหวังไปเรื่อยๆ แต่ถ้าถามว่าไปต่อกันไหม มันมองว่ามันก็ยังยืดเยื้ออยู่นะคะ ยังไม่ได้รู้สึกถึงการตัดขาดความสัมพันธ์ เพราะไพ่ใต้สำรับก็ยังเหมือนยังรอคอยการกลับมาคืนดีกัน หรือการกระชับมิตรความสัมพันธ์กันอยู่ ยังมีความหวังอยู่ลึกๆในใจนะคะ ว่าสิ่งที่ปรารถนามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ หลายท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีการลงทุนค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะยังเป็นการลงทุนอยู่ฝ่ายเดียวอยู่ ซึ่งการลงทุนในที่นี้อาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน หรือว่าในเรื่องของเวลาก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่ให้ไปก็อาจจะยังเป็นการให้อยู่ฝ่ายเดียว ยังไม่ได้ รับคืนมานะคะ อืม แต่มันมีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามา บางทีในช่วงเวลาที่สถานการณ์มันแย่ๆอยู่อ่ะ มันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ เพราะไพ่เด็กถือถ้วยอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของฝาก หรือมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดลบมากจนเกินไป มันก็ยังมีเรื่องดีๆที่วนเวียนอยู่ในวงจรความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ทีนี้ดูคำแนะนำค่ะ ฮันนีมูนลองหาเวลาไปเที่ยวกันดูนะ บางท่านถ้ามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ Playfulness นะคะ ปล่อยใจตัวเองให้มันสนุกสนานเข้าไว้เนอะ Express your love แสดงความรู้สึกรักออกมานะคะ มีไพ่ codependency เข้ามาด้วย หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic นะคะ ไม่รู้ toxic เพราะอะไร toxic เพราะว่า มีความปรารถนามากเกินไปหรือเปล่า จนทำให้ความสัมพันธ์มันมีแต่ความรู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดัน หรือว่าการบวกลบคูณหารที่มากเกินไป ไม่อยากจะเสียเปรียบในความสัมพันธ์ เลยไม่อยากที่จะแสดงออกมากกว่า ไม่อยากจะปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมา ซึ่งไพ่บอกว่าแสดงความรู้สึกรักออกไปค่ะ ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึก happy คุณรู้สึกยังไง ลองปล่อยมันไปแบบนั้น ตัดความวิตกกังวล หรือว่าความ toxic ภายในจิตใจ หรือความคาดหวังความปรารถนาที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกปลุกขึ้นมาให้มีความกระชุ่มกระชวยได้มากขึ้นนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ New Love บางท่านน่าจะอยู่ในจุดที่หรือฉันควรพอควรหารักใหม่ดีไหม ก็ได้ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันปลุกให้ฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้ว คุณก็ลองมองหาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ที่สำคัญนะคะหวานมองว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในชีวิตอะมันต้องมีการค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว เพราะว่าต่างคนต่างที่มาเนาะจะให้อยู่ดีๆมันถูกอกถูกใจกันไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ บางคนที่เข้ามาตอนแรกนี่ถูกใจหมดเลย แต่แน่ใจหรือเปล่าว่าเรากับเขารู้จักกันดีพอแล้ว บางทีอาจจะลองค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเติบโตในทิศทางที่แข็งแรงมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้คนโสดมาดูกันบ้างว่าคนโสดชาวราศีมีนมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาไหมเอ่ย เก้าไม้เท้าโสดจริงหรือเปล่า บางท่านเหมือนคนที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยใครบางคนหรือความรู้สึกย่ำแย่บางอย่างออกไปเลยนะคะ เหมือนคนที่ยังมีความยึดติดอยู่ หรือถ้าเราไม่ได้รักใครแล้ว ไม่ได้ชอบใครแล้ว อาจจะเป็นการที่เรามีความระแวงไม่มั่นใจ กลายเป็นปิดกั้นตัวเองไปต้องระวังให้ดีเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าคุณมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาไหม มีคนสนใจคุณเยอะมากเลยนะคะ ชาวราศีมีนบางคนก็มาแบบเลื่อนลอยนะคะ มาแบบผลุบๆโผล่ๆมาแบบไม่จริงจัง แต่บางคนก็อาจจะมาด้วยความโรแมนติก เหมือนใจมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็อยากจะเข้าหาคุณ มีหลายรูปแบบมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังยึดติดตัวเองกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะส่งผลลบกับตัวของคุณ ลองปลดปล่อยมันทิ้งไปแล้วเปิดรับพลังงานดีๆดีกว่าเนาะ ชาวราศีมีนเป็นอีกหนึ่งราศีที่ค่อนข้างจะคิดเยอะ คิดมากวิตกกังวลแล้วก็หวาดระแวงไปก่อนพยายามตัดเรื่องเหล่านั้นทิ้งไปนะคะ แล้วเปิดใจรับพลังงานกว้างๆของเรา ลองไปเช็คพื้นดวงของตัวเองดูก็ได้นะ ว่านอกจากความเป็นราศีมีนของเราแล้วอะเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์คืออะไร ดาวจันทร์คืออะไร แล้วไปปลุกพลังเหล่านั้นขึ้นมา เพราะว่าบางทีพอเรามีความเป็นมีนมากเกินไป มันจะทำให้เราเหมือนดำดิ่งลงไปสู่จินตนาการอันกว้างไกลของเราอะถ้าเราคิดดีทุ่งของเราก็จะเป็นลาเวนเดอร์เลย แต่ว่าถ้าเราคิด ลบอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนเหน็บหนาวแห้งเหี่ยวอยู่ตรงนั้นจนแบบมันดาวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพยายามลองไปหาจุดแข็งของเราตามพื้นดวงของเราแล้วก็ใช้จุดนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วกันเนาะจริงๆช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณเดินหน้าแล้วนะคะก็น่าจะส่งผลที่ดีกับคุณมากขึ้นในเรื่องของตัวตนของตัวเองด้วยเช่นกันใครที่เคยรู้สึกแย่กับตัวเองหวังว่าถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วเปิดรับพลังงานดีๆได้แล้วนะมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ ทีนี้คนแอบรักกันบ้างคนแอบรักในช่วงนี้ คนแอบรักเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะนึกถึงเขาไว้เนาะ หกดาบทำไมเขาหนีล่ะสามถ้วยด้วย High Priestess หกถ้วย สองไม้เท้า จริงๆแบบว่าเขามีแอบรู้สึกดีเหมือนกันนะคะ แต่มันยังไม่ได้เป็นความรู้สึกรักนะเป็นความรู้สึกดีแต่มันยังไม่ได้เป็นความรู้สึกรักหรือความรู้สึกในเชิงชู้สาวที่จริงจังขนาดนั้นเนาะ เอ่ออาจจะรู้สึกสนุกรู้สึกดีเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกันเวลาที่ได้ทำงานด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันหรือได้เจอกันรู้สึกดีที่ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตแบบว่าเขาน่าจะรู้ว่าคุณชอบเขา อืมเดี๋ยวค่อยถามก็ได้แต่วันมองว่าเขาน่าจะรู้ว่าคุณชอบเขาไพ่ขึ้นมาไพ่หกดาบใบแรกมันเหมือนเขาแอบหนีคุณอยู่เหมือนกันแต่หนีในที่นี้เหมือนว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกดีแหละและเขาก็อาจจะพอรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงด้วยแต่ว่าเขาเองก็อาจจะมีความหลังครั้งเก่าหรือมีใครบางคนหรือมีอะไรบางอย่างที่เขายึดติดอยู่เลยทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะ รับรู้หรือเปิดใจให้กับคุณขนาดนั้นนะคะบางท่านที่อยู่ห่างไกลระยะทางก็อาจจะมีผลเหมือนกันเนาะอืมหรือถ้าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็อาจจะส่งผลเหมือนกันนะคะทีนี้เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา หนึ่งดาบนะคะบางท่านเคยคุยกับเขาแล้วนะเคยบอกเขาไปแล้วว่าชอบเขาด้วยหรือไม่เราอาจจะแสดงออกค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเราชอบเขาซึ่งหวานมองว่าเขาพอจะดูออกแหละ ว่าคุณรู้สึกยังไงแต่ว่าเขาน่าจะยังไม่พร้อมนะคะเป็นไพ่ The Death และไพ่ใต้สำรับขึ้น The Tower ด้วยเขาอาจจะเพิ่งพังกับใครสักคนหนึ่งมาเลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดประตูบานใหม่ก็ได้นะอาจจะต้องรอเวลาให้เขาฮีลตัวเองขึ้นมาก่อนเพราะว่าเขาอาจจะยังยึดติดตัวเองกับใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างของเขาอยู่นะคะเลยทำให้ในตอนนี้อะไรก็ยังไม่ถูกอกถูกใจเขาต่อให้รู้ก็ไม่รู้ดีกว่าอืม อ่ะแล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาบ้างไหมเอ่ย The Star ต้องใช้เวลานะคะ Hangman ด้วย The Lovers นะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมถุน Magician แล้วก็ Chariot Queen ถือเหรียญ การพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังเป็นรูปเป็นร่างขนาดนั้นยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่ความรู้สึกจะส่งถึงกันได้ มากขึ้น แต่ต้องใช้เวลาหน่อย เป็นไพ่ The Star และไพ่ Hangman ใครสักคนอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองเนาะ รอให้พร้อมมากกว่านี้ก่อน คือหวานมองว่าถ้าคุณรู้สึกดีกับเขาอ่ะ คุณอยากจะพยายามทำดีกับเขาทำได้ หวานว่าเขาไม่ได้ติดหรอกค่ะ เขาน่าจะติดที่ปัญหาของตัวเองมากกว่า คือเขาอาจจะไม่สะดวกในการที่จะเปิดรับคุณหรือแสดงออกอะไรกับคุณขนาดนั้น ก็อยู่เฉยๆในพื้นที่ของตัวเอง แต่ถ้าคุณพยายามที่จะทำดีกับเขา เขาอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดรับเต็มที่ แต่ว่าเขาอาจจะค่อยๆรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นได้นะคะ เพราะเป็นไพ่ Hangman บางทีเหมือนอยู่เฉยๆอ่ะ อาจจะยังมีภาวะปิดกั้นอยู่ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามาดีนะ ไม่ได้มาร้าย ตั้งใจจะมาเพราะว่ามีความปรารถนาดีจริงๆอะไรเงี้ย เขาจะค่อยๆเปิดใจ จะค่อยๆเปิดรับเองเรื่อยๆเนาะ อืม ก็มีไพ่ The Lovers เข้ามามีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น หรือว่ารู้สึกต่อกันมากขึ้นนะคะ สถานการณ์มันอาจจะยังไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันยังมีช่วงเวลาที่สับสนงนเงนหรือมีอะไรในใจอยู่ แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้น หรือเปิดใจซึ่งกันและกันได้มากขึ้น ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ อืม แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่สามารถเปิดไพ่วันนี้รู้จนตลอดชีวิตของเราได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ดูในวันนี้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เห็นโอกาสในการพัฒนาจริงจังขนาดนั้น ก็ไม่ได้แปลว่าตลอดทั้งชีวิตจะไม่มี มันแค่ณช่วงเวลาหนึ่งที่ไพ่สามารถจะดูได้เท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกดีกับเขาก็ลองปล่อยตาม feeling ของคุณดูนะคะ นี่ไง playfulness แล้วก็ express your love แสดงความรู้สึกรักออกมา แต่อย่าให้มันถึงขั้นเป็น codependency นะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นความ toxic ซะเปล่าๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีความสุขเลยทั้งคุณและเขาเนาะ โอเคค่ะชาวราศีมีนและลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ขออภัยที่คลิปมาช้านะคะ ก็ครึ่งเดือนเข้าไปแล้ว แต่ว่าก็พยายามจะทำให้ตรงตามเดือนแล้วกันจริงๆว่าจะทำควบไปเดือนกุมภาเลยก็ได้ แต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนเอ้ยเดือนนี้มันยังไม่หมดเลยนะ ขอเดือนนี้ก่อนแล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่ ก็เอาเป็นเดือนๆไปแล้วกันเนาะ ถ้าทำได้ก็อยากจะทำในรูปแบบนี้ไปก่อน แต่ว่าถ้ามันไปอยู่ใกล้ๆปลายเดือนมากๆจริงๆก็อาจจะต้องทำควบนะคะ ยังไงถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ เรื่องราวก็อาจจะสลับกันได้นะคะ ยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิงไปละกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย